ก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันใน Moodle นะครับ วันนี้เราจะทำการแทรกไฟล์มัลติมีเดียนะครับ โดยการเพิ่มข้อความนะครับ ในบทเรียนของเรานั่นเอง ขั้นตอนแรกก่อนที่เราจะเพิ่มข้อความนะครับ ให้เราทำการเปิดหน้าต่าง Edit Mode ก่อนเลยนะครับ การที่เราจะเปิดหน้าต่าง Edit Mode ของเราได้นะครับ ให้เราไปมองที่มุมบนขวามือของเว็บไซต์เรานะครับ จะมีคำว่า Edit Mode อยู่ตรงนี้นะครับ ให้เรากดตรงนี้เลยนะครับ ตรง Edit Mode นะครับ กดเลยครับ หลังจากเรากดแล้วนะครับ หน้าต่าง Edit Mode ก็ทำการเปิดขึ้นมาเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราไปที่วิชาเรียนของฉันนะครับ โอเค ให้ท่านผู้ชมเลือกรายวิชาที่ท่านผู้ชมต้องการจะเพิ่มข้อความในบทเรียนนะครับ ผมจะเลือกเป็นเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณม หก นะครับ โอเคนะครับ หลังจากรายวิชาของเราถูกเปิดแล้วนะครับ ให้ท่านผู้ชมเลือกหัวข้อที่ท่านผู้ชมจะเพิ่มข้อความนะครับ ผมจะเลือกเป็นหัวข้อข้อความนะครับ หัวข้อนี้นะครับ หลังจากเราเปิดหัวข้อข้อความเรียบร้อยนะครับ ให้เรากดเพิ่มกิจกรรมหรือแหล่งข้อมูลนะครับ โอเคนะครับ หลังจากหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ ให้ท่านผู้ชมทำการหาคำว่าเพจนะครับ รูปไอคอนที่เป็นรูปกระดาษนะครับ สีฟ้านะครับ จะมีลักษณะรูปร่างแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลย คลิกเลยครับ โอเคครับ หลังจากหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาครับ ให้ท่านผู้ชมกรอกข้อมูลตรงชื่อและคำอธิบายให้ครบถ้วนนะครับ โอเค ผมจะกรอกข้อมูลนะครับ ซึ่งชื่อและคำอธิบายต้องเกี่ยวกับบทเรียนออนไลน์ของเรานะครับ โอเคนะครับ หลังจากเรากรอกชื่อและคำอธิบายครบถ้วนสมบูรณ์แล้วนะครับ ให้เราเลื่อนลงมานะครับ ตรงหน้าต่างคอนเทนต์นะครับ ให้ผู้ชมคลิกตรงช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้เลยครับ สี่เหลี่ยมใหญ่ๆสีขาวโล่งๆตรงนี้ครับ คลิกเลยครับ แล้วให้ผู้ชมพิมพ์บทความที่เกี่ยวกับ เรื่องที่เราจะให้ผู้เรียนได้ทำการศึกษานะครับ จะเป็นคัดลอกมาก็ได้ หรือท่านผู้ชมจะพิมพ์ในนี้เลยก็ได้ครับ ของผมเพื่อไม่ให้ทำการเสียเวลาครับ ผมได้คัดลอกมาแล้วนะครับ ให้เราสามารถวางได้เลยนะครับ ขวาแล้วกดวางเลยนะครับ โอเค ข้อความก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราไปที่หน้าต่างการแสดงผลนะครับ ให้เรามาติ๊กถูกตรงนี้นะครับ แล้วก็ปิดติ๊กตัวนี้ออกนะครับ แล้วให้เรากดบันทึกและแสดงผลเลยนะครับ ตรงนี้ กดเลย โอเคนะครับ แบบนี้ข้อความของเราก็จะขึ้นมาพร้อมให้ผู้เรียนได้เรียนแล้วนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย